สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในเพจ isuzu รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ วันนี้อาจจะต้องปิดหน้าปิดตากันนิดนึงนะคะ เพราะว่านะคะเราใช้ชีวิตแบบ new normal นะคะ ก็วันนี้นะคะมาขายรถแบบว่าปิดหน้าปิดตานะคะ ไม่แน่ใจว่า <laughs> พี่ๆถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วจะจำกันได้หรือเปล่านะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ นันพยายามใส่ตุ้มหูให้โดดเด่นมากกว่าคนอื่น <laughs> จะได้จำได้นะคะ ก็วันนี้นะคะอยู่ที่งานเมืองทองธานีนะคะ Bangkok International นะคะ ครั้งที่ 41 ค่ะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากจะมาชมรถนะคะที่บูธ isuzu นะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะ ที่นะคะเมืองทองธานีนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่Impact นะคะฮ1ถึง3เข้าตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าของนันจะอยู่ตรงกลางนะคะ สามารถมาเที่ยวชมรถที่บูธ isuzu ได้นะคะ วันนี้มีหลายรุ่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ สามารถทักทายเข้ามาได้นะคะ กดไลค์กดหัวใจมาได้เลยค่ะ มาเจอกันนั้นได้ที่นี่เลยนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะพาชมรถก่อนนะคะว่า ตอนเช้าเนี่ยมันเพิ่งเปิดนะคะ เดี๋ยวนั้นจะพาชมรถบางรุ่นก่อนนะคะ ว่ามีรถรุ่นไหนให้ชมบ้างนะคะ ยังไงนะคะ ส่งคอมเมนต์มานิดนึงนะคะ จะได้เช็คว่าคอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไลฟ์สดแล้วคอมเมนต์ไม่ค่อยขึ้นเลยนะคะ สวัสดีและทักทายนะคะ ทุกคนที่เข้ามาชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้อยู่ประจำที่บูธ isuzu นะคะ ที่เมืองทองธานีนะคะ จนถึง4 ทุ่มเลยนะคะเผื่อใครที่อยากจะชมรถนะคะ แอบเปิดหน้าแว็บหนึ่งปั๊บน่าทุกคนนะคะ ถ้าเกิดเข้ามาก็เข้ามาทักทายกันได้นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเข้ามาก็ต้องมีแมสนะคะ มีการตรวจที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะเผื่อใครที่จะเข้ามารับรองว่าปลอดภัยชัวร์นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมคะ ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ ทักทายทุกคนเลย อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆในงานนะคะ ก็เริ่มมีลูกค้าเริ่มเข้ามาบ้างแล้วเนาะ นี่บูธ isuzu ของเรานะคะ เดี๋ยวโดม เขาเรียกว่าชมภาพบรรยากาศโดยรวมก่อนนะคะ รถตัวโชว์ของเราตัวเด่นเลยนะคะ ก็จะเป็นสีส้มคันนี้นะคะ เป็นตัว Space Cab ตัว 1.9 นะคะ ที่แต่งซิ่งโชว์สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายโอเค เห็นคอมเมนต์แล้วขอบคุณมากค่ะ คุณจิรพัฒน์สวัสดีค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ ทักทายค่ะ มีมิวนะคะ มี MU-X นะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะ มีมิวจอดให้ดู 2 คันนะคะ แล้วก็ Space Cab ตัวเตี้ยตัวแต่งนะคะ แล้วก็ยังมี4ประตูตัวแต่งอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ การใช้ชีวิตแบบใหม่ สวัสดีค่ะผู้จัดการเกียงสวัสดีค่
สวัสดีครับ
เรียนเชิญลูกค้าเข้ามาบูธ isuzu หน่อยค่ะพี่
ครับผมอย่าลืมนะครับลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยครับวันนี้เรามีมอเตอร์เอ็กโปนะครับวันนี้วันเดียวเท่านั้นที่เรามานะครับขับรถไม่เป็นไม่มีใบขับขี่เราก็จัดให้ฟรีนะครับ
จ้าสุดยอดค่ะนี่ก็เป็นผู้จัดการนะคะผู้จัดการของเรานะคะที่อีซูซุสุวรรณภูมินะคะเห็นไหมคะทางเข้าทางออกเรามีชัดเจนนะคะเข้ามาที่บูธก็ต้องมีการเช็คอินนะคะรับรองว่าปลอดภัย
ขอบคุณนะครับ
100% นะคะมาซื้อ isuzu นะคะอยู่ที่บูธนี้นะคะแล้วก็ยังมี4ประตูนะคะตัวเตี้ยนะคะแต่งซิ่งด้วยเห็นไหมคะแพนด้าซิ่งนะคะตัวนี้ก็เป็นที่น่าสนใจนะคะของลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่เข้ามาชมตัวนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะให้ชมบรรยากาศนะคะแล้วก็ยังมี ตัว V-Cross นะคะ 4x4 สีส้มคันนี้เท่มากๆเลยนะคะบอกแล้วว่าวันนี้สวยจริงสวยจังนะคะใครที่อยากได้รถอยากได้เงื่อนไขดีๆก็สามารถมาชมได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือ4ประตู Highlander นะคะตัวนี้นะคะตัว ZP นะคะเข้ามาชมได้สวยมากๆมี Mu X ครบทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่อยากดูนะคะก็แวะมาชมได้เลยนะคะสวัสดีคุณรัตนานะคะก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น4ประตูนะคะตัวเตี้ยอีกรุ่นหนึ่งนะคะตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นมาตรฐานที่สวยอยู่แล้วแบบไม่ต้องแต่งเราก็มีให้เลือกนะคะ นี่อันนี้ค่ะผู้จัดการอีกหนึ่งท่านนะคะคุณอภินันท์นะคะ คุณอภินันท์ <laughs> เขินคุณอภินันท์ไม่ค่อยพูด นะคะอันนี้นะคะแล้วก็ยังมี Space Cab นะคะตัวนี้4ประตูตัว Z นะคะตัวเตี้ย นะคะเดี๋ยวค่อยพาไปเจาะรายละเอียดแต่ละคันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ Space Cab นะคะตัวนี้ รุ่นขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว Z อีกหนึ่งรุ่นสีดำ สวัสดีค่ะน้องแซมนะคะก็มีลูกค้าเริ่มเข้ามาชมนะคะวันนี้ก็วันจันทร์นะคะช่วงเช้าก็อาจจะ บังตาไปนิดนึงนะคะแต่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็น่าจะทยอยเข้ามาแล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่มีคำถามนะคะและอยากทราบว่าเงื่อนไขในงานมีอะไรบ้างสามารถโทรมาถามได้ที่เบอร์086นะคะ323 0922นะคะสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ที่บูธอีซูซุนะคะก็จะมีกิจกรรมนะคะ จะมีระยะเวลาอยู่นะคะเห็นไหมคะในงานนะคะก็จะมีบอกนะคะว่าต้องเว้นระยะห่างนะคะต้องมีการเว้นระยะห่างนะคะบรรยากาศโดยรอบนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รับรองนะคะเผื่อลูกค้าบางท่านนะคะที่ยังอยากเข้ามาดูรถอยู่นะคะแล้วก็กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยบอกเลยนะคะว่าปลอดภัยแล้วก็ที่นี่นะคะค่อนข้างที่จะกวดขันแล้วก็เข้มงวดมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาชมรถนะคะก็ เรียกว่าเน้นความปลอดภัยกันเลยทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวคันนี้ว่างอยู่เดี๋ยวนั้นให้ชมรถคร่าวๆไปก่อนใครที่เข้ามาแล้วนะคะ บูธอยู่ไหนคะบูธอยู่ที่เมืองทองธานีค่ะพี่ผักชีค่ะอยู่ที่ไหนเอ่ยถ้าเกิดอยากได้รถนะคะวันนี้สามารถจองแคมเปญงานมอเตอร์โชว์ได้นะคะโอนจองนะคะออนไลน์ปลอดภัย 100% นะคะสามารถทักเข้ามาได้นะคะถ้าอยากได้รถนะคะสอบถามได้นะคะเข้ามาชมกันได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น4ประตูตัว M นะคะรุ่นนี้เดี๋ยวให้ชมภายใน ภายในตัว M ก็จะสวยๆแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ตัวท็อปนะคะหน้าจอก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่คะ จอใหญ่มากนะคะ10 นิ้วเลย เห็นไหมคะ ตัวนี้คือรุ่น M นะคะที่เป็นเกรดตัวท็อปนะคะตัวนี้ นะคะ สวยมากมิวก็มีนะคะเผื่อใครที่อยากจะชมมิวนะคะบรรยากาศในงานก็จะเป็นแนวนี้นะคะด้านข้างขวาก็จะเป็นบูธวอลโว่นะคะด้านซ้ายมีโตโยต้ามีฮอนด้ามีทุกแบรนด์เลยนะคะใครที่อยากดูรถนะคะก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะหรือว่าเข้ามาชมได้ที่งานเมืองทองธานีนะคะจะจัดถึงวันที่26นะจ๊ะพี่จ๋าใครที่อยากได้รถสักหนึ่งคันนะคะและอยากได้เงื่อนไขดีๆอยู่ไกลต่างจังหวัดไม่เป็นไรนะคะพี่สามารถโทรเข้ามาได้นะคะเราขายเงื่อนไขเดียวกับในงานเหมือนกันนะคะถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดและอยากได้เงื่อนไขเหมือนในงานมอเตอร์โชว์ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ นี่รถเราเยอะจริงๆใครอยากดูตัวแต่งเราก็มีให้ดูนะคะตัวแต่งเราก็มีให้ดูตัวนี้นะคะตัว 1.9 น่าสนใจมากตัวนี้นะคะสีส้มแต่งซิ่งนะคะมีฝาท้ายแบบ Kevlar นะคะมีล้อแม็กนะคะ สามารถมาดูต้นแบบได้ที่นี่เลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเดี๋ยววันนี้จะมีไลฟ์สดเรื่อยๆนะจ๊ะจะมีให้ดูหลายๆรอบเลยนะคะ เราจะจัดหลายๆรอบเลยวันนี้นะคะเพราะว่ามาแล้วนะคะนั่นบอกเลยวันนี้เราต้องเอาให้คุ้มนะคะ โอเคสำหรับรอบแรกนี้นะคะเดี๋ยวนั้นก็ต้องขออนุญาตนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูแลลูกค้าแล้วนะคะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่วงบ่ายๆนะคะเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดอีกหนึ่งรอบก็คอยติดตามกันแล้วกันนะคะว่าเราจะพาไปชมรถรุ่นไหนกันนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกหนึ่งรอบค่ะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย